โอ้ กำลังเฮ็ดหยังน้อ อ่าวสูงพี่น้อง เอาปลาแดกบองมาส่งเพิ่นซะได้ เมื่อคืนพี่บรรดลจำปาเพิ่นซื้อให้อ่าวสูงกระปุกหนึ่ง แล้วก็สิมาเอาหน่อไม้ไปส่งให้เขาเจ้านำ เพิ่นสั่งหน่อไม้มาสี่ถุงนะครับ ของอ่าวสูง กำลังเฮ็ดหยังน้อ พุ่นเนาะ พุ่น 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 <laughs> มาจากไหน จากไหนก่อน เดี๋ยวนี้โทรมาคือบ่รับโทรศัพท์ อยู่ไสโทรศัพท์นั่น ฮะ
ชาร์จแบตเบิดครับ
เว้ย โทรมาบ่รับสายวันนี้แหม เงือดไหล ติดต่องานติดงอการมาสิได้แนวไหน เทื่อเจ้าภาพเพิ่นโทรมาจ้างเฮ็ดจังได๋ ไปลำบ้านนั้นบ้านนี้สิได้ไปนำหมู่ติแนวนี่
เอาโทรหาอาจารย์หลอยตัว
เอาบ่แม่นน่ะ โทรมานำเจ้านี่แหม อาจารย์มีงานได้นี่ ด่วนๆ จังซี่แหม เจ้าบ่รับสายข้อยก็ไปผู้เดียวซะแล้วคันแนวนี่ เออ แม่นอยู่บ่
แม่นครับ แม่นครับ
เรียบร้อยเบิดแล้ว แก่ข้าวเมื่อวานนี่ ข้าวขึ้นเล้าขึ้นเฮือนเรียบร้อยแล้ว เออ เก็บผ้า ว่าไม่ได้อิหยังงอมแงมงอมแงมอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย เอาปลาแดกมาให้ พี่บรรดลเพิ่นซื้อให้เมื่อคืนนั่นแหละ ก็สิมาเอาหน่อไม้ เพิ่นซื้อหน่อไม้พร้อม สิไปส่งเพิ่น สิไปส่งทางไกล ตัว เอาเก็บไปมาแล้ว ไป เข้าไปนั่งทางในแดด โทรศัพท์นั่นซื้อมาเฮ็ดหยัง ซื้อมาบ่รับสาย สะพอบ่ใหญ่โจแล้วนำให้เจ้าแล้วแม่ <laughs> เด้อ ครับผม เออ เอา กำลังเฮ็ดแนวกิน
ว่า ไก่
คั่วเอกเอกเอก
ไก่บักโจน ไก่บักโจน
ไก่บักโจนของอาจารย์แม็กกี้
เออ อาจารย์แม็กกี้ ของไก่บักโจนละ
ปลาแดกบอง นี่พี่บรรดลจำปา เมื่อคืนก็ไลฟ์สดอยู่กับอันนางเอกเก๋กับพ่อใหญ่หนู เว้ากันจนเดิกเลย จนฮอด 4 ทุ่มเมื่อคืนนี่ เพิ่นก็เลยว่าเอาอันไปฝากอ่าวสูงให้เจ้าปุกแหน่เด้อ ว่านะพี่บรรดลจำปา
ครับ ขอบคุณครับ พี่บรรดลนะครับผม ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำๆ รวยๆ
นั่น
ขอบพระคุณแจ่วปลาแดกบองแมงดา
<laughs> ฮู้จักถือในโทรศัพท์บาดนี่ โทรมาหาบ่ได้ บ่เสียนี่ก็บ่ได้ บ่รู้เรื่องเลย คันแม่นอันข่อยไปงานข่อยไปนี่จากเจ้าได้นี่ โทรมาบ่รับ ไปเอาหน่อไม้ลงมา อันหน่อไม้เพิ่นก็ถุงละ 20 บาทพี่น้อง ถุงละ 20 แต่ว่าแพ็คหนึ่งนี่ แพ็คหนึ่งมีสองถุงก็ 40 บาทละว่า เอาอย่างละสองเพิ่นว่าเอา ตัวใดล่ะ
ข่อยนี่ถึงกันแล้วเนาะ
เออ เดี๋ยวข่อยเอาเองก็ได้ ข่อยลืมข้าว
เอ้ย
นึกว่าเจ้ามีบันไดซะนี่ นี่ นี่ ตัวนี้ ตัวนี้เอาตัวนี้เอาในสองนี่ นี่ เอา ถือไว้ แล้วก็ตัวหน่อนำเนาะ เพิ่นว่า อย่างละสอง เพิ่นว่า เอามา เอาถุงมาใส่ลูกพี่ นี่พี่น้อง อย่างละสอง ทั้งพี่ นี่เด้อ อ้ายเด้อ มาเอาให้เลยเด้อครับเนี่ย เอา อัน เดี๋ยวหาเพิ่นเบิ่งก่อน ตัวนี้เนาะ สองเนาะ
ครับผม
ตัวนี้สองแบบนอนี่สอง 40 บาทครับนี่ สองถุงนี่ 40 บาท เอา เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นสั่งมาอีก ก็เลยมาถ่ายคลิปให้เพิ่นเบิ่งนำ เพราะว่าตอนนี้ร้านลาบคือสิยุติซะก่อน โอ้ย เขาเจ้ามาเปิดอยู่ข้างๆ เนาะ คนมาเปิดอยู่ข้างอยู่เลย โอ้ย สนอกว่าบ่ได้ขายดอกเฮาแนวน่ะ พ่อใหญ่โจพักซะก่อนเด้อ เฮาร้านลาบเฮาสนอก ให้เขาเจ้าขายซะก่อน อันนี้ก็ โอ้ย คือมีใยแมงมุมบ่ออกนะ อยากใยแมงมุม อันนี้สิเป็นแบบตัวเคียนแล้ว ตัวจักแล้วว่าซะ
ครับผม
เอานี่ อันนี้ก็สอง เนี่ย 80 บาทสองอันนี่ รวมค่าส่ง เดี๋ยวค่าส่งจารย์หลอยก็สิไปส่งให้เพิ่นนะครับ ค่าส่งก็ตามบิลตามกล่องนี่ล่ะเนาะ อันนี้ 80 บาทสิเอาให้เจ้าตัวนี้เด้อ เอา แม่ผู้เฒ่าเจ้า เอา ทอนมาค่อย 20 บาท ข้อยสิไปส่ง ข้อยสิเข้าไปบ้านต้น แล้วก็สิไป สิไปคุยเรื่องอันงานวันที่ 14 พุ้นละ สิไปคุยอันงานซะเด้ โอ้ ถ้ายังกินข้าวทางในไปนะ เนี่ย ลูกชายใหญ่ก็อยู่ บ่ได้ไปไสบ่ ลูกชายใหญ่ข่อย
ตำมั่ว ตำมั่ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลูกชายใหญ่อาวสูง ลูกชายน้อยดิ
ไปโรงเรียนแล้วครับ
โอ้ ไปโรงเรียน
เมื่อเช้านี่ก็ให้ บ่อยากขึ้นรถ
<laughs>
เอาขึ้นรถเขา
พายายไปหาหมอมาตั้งมา
เต้เขาก็เล่าแล้ว
จ้ะ
ไปหาหมอเลย นั่งลง
แบกเข่าคักหลาย อาการหนักเลย
ใส่
เจ็บท้อง เจ็บท้อง เจ็บท้อง
ป๊าด พุ้นน่ะ บางทีนั่งขโมยอยู่พุ้นน่ะ
เจ็บอันต้านอยู่พุ้น
มื้อวานนี่เพิ่นนั่น เมื่อยติเนาะ มันหลายรอบหลายอะ มื้อวานแบกเขาครับแม่ เอาเงินทอน ขอบคุณครับ เดี๋ยวคันมีพี่น้องป้องไปเพิ่นสั่งมาอีกก็สิแล่นเข้ามาเอาให้
จ้ะ
ครับ สิไปส่งให้ ถุงละ 20 บาท พอซื้อตายว่า
พอซื้อ
ลิตนผู้เฮ็ด ตัวไว้เพื่อสิแล้วเนาะ
เลือดตนผู้เผาพร้อมนี่ครับ ผู้เขียนน่ะ
บัดนี้มาขายถุงละ 20 บาทเนี่ย โอ้ย สนอกว่าผู้ซื้อพอซื้อตายว่า เอา ลูกชายน้อยไป
ของเจ้าของก็เลยขายจังซี่
เนาะแม่
ถ้ามันซื้อก็สิบ่ได้ขายส่ำนี้
หน่อไม้เฮาเฮ็ดเอง
จ้ะ แม่น หน่อไม้ หน่อไม้อยู่นาเจ้าของอะนะ
ครับ ผมก็สิไปส่งให้ เดี๋ยวสิใส่กล่องให้ ส่งไปทางอิหยังก็จังหวัดหยังก็ ศรีสะเกษ
ค่าส่งจักบาทล่ะบัดนี้
ค่าส่งอันเขาเจ้าออกเอง
โอ้
ผู้ซื้อเขาเจ้าออกเอง เฮาก็เอาตั้งแต่ค่าหน่อไม้
จ้ะ
สิไปบ้านต้น ไปธุระไปจัง
สิไปคุยงานเรื่องวันที่ 14 ที่เพิ่นสิจ้างหั่นละ สิไปคุยกับเพิ่น มัดจำตัว เซ็นสัญญาตัว <laughs> เมื่อคืนนี่สุภัตตาก็มีเอฟซีทางอุดรสิจ้างอีกคือกัน ลูกชายเพิ่นสิมาแต่เมืองนอก เพิ่นเลยสิฉลอง
ฉลองลูกชายเพิ่น
แม่น อันนั้น
กลับมา
อันนั้นเอฟซีทางสุภัตตา
โอ้
ก็เลยว่าคันแม่นทีม เบิดทีมเฮาเนี่ย เบิดแดนเซอร์ เบิดหางเครื่อง หางเครื่องกับแดนเซอร์เดียวกันเนาะ เวที แดนเซอร์ เครื่องเสียง นักร้อง นักรำ เพิ่นขอรวมให้เพิ่นแล้ว 18,000
18,000
เออ ราคานี่
พอจ้างตายว่าบัดนี้
พอจ้างตายว่า เวทีเครื่องเสียงพร้อมหางเครื่องสี่คน
แม่นครับ
สี่สาว แล้วก็ศิลปินกับหมู่เฮานี่ล่ะ ตลกสาม อาวสูง พ่อใหญ่โจ จารย์หลอย แล้วก็ศิลปิน
จักโมงบัดนี้
ก็ 4 ชั่วโมงครับเนี่ย เล่นทั้งเบิด 4 ชั่วโมง
เออ จังว่าเล่นจักโมง เลิกจักโมง
โอ้ เดี๋ยวถ้าเพิ่นทางเจ้าภาพเพิ่นว่ามา ส่วนมากก็สิเล่น 2 ทุ่มฮอดเที่ยงคืน จังซี่ล่ะ ประมาณนี้ 2 ทุ่มฮอดเที่ยงคืน
มันก็พอนั่นอยู่เนาะ
แม่น
หมื่นกว่าบาท
18,000 นะครับ เพราะว่าศิลปินเฮาก็หลาย นางเอกหนุ่มนิ่ม นางเอกเก๋สุภัตตา พระเอกก๊อฟพิพัฒน์ พระเอก โอ้ พระเอกเปรี้ยว เอาลง
หลายพระเอก
หลายพระเอก นางเอกก็หลายนางเอก กระต่าย น้องกระต่าย น้องน้ำอิง น้องแพนเค้ก น้องเช็คอิน โอ้ หลายคน ทีมงานนะครับ เอา กินตำบักหุ่งแซ่บๆ บาดนี้ก็สิขอออกเดินทางไปส่งของให้เพิ่น
เดินทางปลอดภัยไว้เนี่ย ไป
ไปตกปลาไว้ให้พ่อได้เด้อ เมื่อคืนนี่แซ่บคักกว่าแกงปลากด ปลากด 70 บาทนะพ่อ กดคอน่ะ แกงเพิ่นไปส่งแซ่บคัก เดี๋ยวสิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ ก็ถ่ายไว้อยู่ ข่อยบ่ทันได้ลง
ส้มมันก็แซ่บนั่นล่ะ
แม่นครับ แม่น ผักอีตู่เอาไปแต่นี่ล่ะ เมื่อวานนี่น้องไปส้มพร้อม แกงใส่ขวดเดียว ได้ขวดหนึ่ง
กดคอ
พ่อใหญ่อูดกับแม่ใหญ่บุ๋มแซ่บหลายว่าซั่น กดคอ
กดคอ
กดคอ กดคอ
เพิ่นเป็นเพิ่นพยายามนี่ติมื้อนี้
ให้ละหมานนี่คือเก่า โอ้ ตำบักหุ่งยามเที่ยงยามบ่ายมันก็แซ่บแล้ว หอมหุยๆ บ่นี่ เบิ่งให้เบิ่ง มันก็แซ่บเลยตำบักหุ่งเนาะ ยามเที่ยงยามบ่าย ตำบักซั่วพุ้นตัวนี่
ตำซั่ว ตำซั่ว
เขาขึ้นเล้าแล้วก็พากันกินตำบักหุ่งบาดนี่ โอ้ย ทีมงานครอบครัวอาวสูง
ยังอีกอยู่เด้
เด้
ยังอีกอยู่
เด้
สิใช้บริการอีกอยู่
<laughs> อีหยังล่ะ
นั่นดิ
ก้อยติ อ่ะ อีหยัง โอ้ ทางนอกเออ
ทางนอกน่ะ
อีหยังล่ะ
จะไปฝากเพิ่น
อีหยังน่ะ
เขา
โอ้
จะไปฝากเพิ่นเด้อ
เด้ ลูกชายน้อยก็ไปโรงเรียน
โรงเรียน
เมียก็ไปเฮ็ดงาน
ไปเฮ็ดงาน
อยู่กับลูกชายใหญ่กับแม่เฒ่า กับแม่ป้า
หกทีม
หกทีม พุ้น พ่อลุงใหญ่ เอา จวด ข้อยสิออกเดินทางเด้อบัดนี้เด้อ
ครับผม
คันมีพี่น้องเพิ่นสั่งมา จังสิมาเอาอีก
เอาอีก
นะครับ สิส่งให้ อันบ่เอาหยัง ค่าน้ำมันก็บ่เอา ส่งให้ซื่อๆ เออ รับหน้าที่ขายให้เจ้า เพราะว่าข้อยก็ขายปลาแดกบอง ปลาแดกบองก็สั่งมาอีกละ 20 ปุก
สั่งมาอีกแล้ว
มื้อคืนเบิด
เบิดแล้ว
เบิดมื้อคืนนี่สั่งมาอีก 20 ปุก ครับ สาธุ ขายดีแม่เอ้ย เอา อันหน่อไม้ก็ขายดีคือกันเด้อเฮาเด้อ ผู้เฮ็ดหน่อไม้พอได้มีกำลังใจ ไป โอเค สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย ไปลูกชาย มันๆ เด้อ ไป บ๊ายบายครับ สวัสดีครับลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ